เดี๋ยวใจลอยให้ามาันเดินกันเลยเนาะ <c oughs> มันกำลังเป็นทีมน <c oughs> เป็นทีมนขดเา okay. เลยแหละโอเคเขียมเด้อหนึ่งเรียนพอจิใส่วิธีการวิเคราะห์เด้อใส่วิธีการวิเคราะห์เอาอ่าอ่าอ่เมนเมเพราะว่าแต่ละแถงหนึ่งสองสามเนาะมันมีแหง่งมันมีแห่งคลายเข้ามา มันทีมใส่ไว้ทั้งทึงฮะนะอ่ะโอเคเ้อแทงนี่กดจะแดงขายเ<อ>นาะแมน้วกม็มันมันมีแนวตานทั้งทึงเนยก็เลยว่าอย่ากดอย่ากดเป็นแดงนะมันขึ้นไล,ล่แหละมันมีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นลงแดงกับมีควาเส่ไล่นลนะก็เลยว่ากดแดงอ่าสามมันขึ้นขามันอาจจะเป็นเทรนเนาะอ่ะสบายดีสบายดี อืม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 มีโอกาสมีโอกาสเยอะอ่ะเพลงนี้มันมันขึ้นไปบ่ได้นี่เห็นบ่มันขึ้นไปหาอันนั้นมันขึ้นเนื้อปลายใสบ่ได้เบรกเอาปลายใสบ่ได้แสดงว่านี่ก็ต้องลงแล้วแมนแมนแมนมังบางทีก็มันมันมาหัวพุ่มเอาอันนั้นนี่คือ

มันบูขึ้นไปประเดี้ยวนะะั่นแล้วกันมันมันบ่ผ่านเนีตานเนาะมันมีโอกาสจะกลับมาลงมากขึ้นได้โอเครีแน่นแน่นแน่นเอ่อเดี๋ยวก็ลองเบิ่งเนาะมันจะขึ้นบ่เนาะเป็นแทงง่ายๆเด้อนี่ก็มีโอกาสมีโอกาสที่จะกลับลงมาขึ้น,ดเ,นเด้อไร <c oughs> ส่วนใดเดอ้อส่วนใดเดอ้อใหม่นี้ขึ้นสูน้แงแ,งแงท้ขอจะไปแดงเนะาะใหม่นี้ไปทีคือบ่คือกันก็ตามแตกับส่วนใดเด้อแดงแดงใหม่นี้อืมบ่ท่านได้ได้ได้เพราะว่าขอจะไปแดงเนาะเพราะว่ามันมันขึ้นสู้งลนะแลวนะแล้วก็เบื้องจากแห่งแห้งสื่อที่กดกราฟเส็นสีแดงนี่ฮนะเนาะมันกดบ่ไดดแล้วกะ็แทงต่อไปแทงยิ่งยั่น,นมันเกิดขึ้นเขี้ยวนะ่ะ มันมีแห่งสื่อเข้ามาแล้วก็มันอาจจะไปสางแนวเลยมันก็สร้างมาลงกมาได้อีกแทงหนึง่งก็คือแนวนั้นก็ะเบิ่งไปแ่บมันจะสร้างมาเป็นคืขอข้อคิด <Wow. S 1> <Okay. S 2> อ้าวอ่าอ่ะก็ลองได้ลองได้บเป็นยังลองได้ขอผ่าโซ่ใหม่ล่ะเดี๋ยวเรผักก่อนไนดะ้ ให้ภาพปะเซอร์ดีโฟร์เลยมินิเตอร์โอเค <Okay. S 2> okay. โอกาสที่มันจะลงมาอีกแทงหนึ่งก็มีโอกาสอยู่ได้แต่พิธีเราไม่กล้าจะกนินเลยแทงดีนะโ okay. อเคแทงดีว่ะถ้ามันเป็นแบบนี้เนาะมันมันมันลงมาก แทงสีเขียวตัวนี้แทงสีเขียวตัวใหญ่นี่มันก็นมีโอกาสที่จะปรับตัวเป็นไซเวย์แล้วก็ดีขึ้นอีกบ้านหนึ่งก็ได้ฮะครับอ่าบิทคอยนี่เนาะลุงไลริบริกคอยลุงไลอืมไม่นี่อืมไม่อะอูะอแดงยาวๆเลยแดง้ายเขาแต่ถามันมีแห้งสือเบกขึ้น ไปหาอัน้นแทงสีแดงนี่ด้วยที่บพานแทงสีแดงก,คก็คโคยกะคือว่าจะซื้ออีกแทงหนึง่งแต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ผพานคนก็ได้อือยากซื้ออยู่นะ <c oughs> อมืมันก็มีโอกาสที่จะลงกตัวเพราะว่าเส้นสีแดงนี่เห็นบ่เส้นสีแดงมันกล้งลุกนี่เห็นบ่ <c oughs> อ่าโอกาสมันจะกลัวลงก็ยังมีแล้วก็มันจะเลือกท้าว่ามันจะไป เป็นไซเบอบอหรือว่าเช่นค้าลุงบออ่ะเบิ่งไปเลยเนาะอือค่อนข้างนิงเลยกราฟนี่โอ้๊บล่ะแดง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 อ่ะสังเกตเมนเมนเมนี่ทามันนี่ทามันนี่ลงแดงหัวจะขึ้นเซียวทามันนี่ลงแดงอ่ะ <laughs> อ่าเด้อืมแห้งซื้อเขาแล้วแห้งซื้อเขาแทานอ,อ่บอ่บขอผ่าชุมขอผาราชุมอ่าอ่าภาพบันทึผ่าเพอจะสีแปลว่าอธิบายแล้วกับวิเคราะห์ให้แบบมันเป็นส่วนนี้มันเป็นเดลดาไ้ส่วนนี้อ่าลงมาเนาะ แทงตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะบูขึ้นเด้อโอกาสจะบูผื้นเป็นจนะังไงเนาะโอเคถ้ามันลงมากะมันอาจจะปรับตูวเป็นเชนแล้วอ่ามีแนวหับอยู่ร่มเนาะอืมโอเคอยะก,ก็บเบิ่งไปเนาะม,นมันจะ กต่ทั้งเกีเมงบาเ้นเส้นสีแดงนี่นะเซนสีแดงนี่นะมันซักลงแล้วมันทิ้มด้ยะาหางกับเส้นสีฟ้าแล้วเนี่ยอ่าลงแดงอ่ะ<ง>แมน,นี้ก็มีสีที่จะลงแดงเด้อแต่กาโบสลาใจไปเพราะว่ามันมีโอ,อกาสที่จะแดีว่าวูบขบึ้นัดเดียวนะคันอีกเนี่นนี่นะ ใจด้วโอเคแต่กับโอกาสกับล okay. uh, uh, right ุงแดงก็ไล huh? uh, <the ่พราะว่านี่เห็นบ่เห็นสีแดงนี่มันซักลุงเอออืมเอเมนโอเคอ่ะนี่เด้อไม่มีเด้ออ่ะเฮ้าวิโกภูละแทงโนบันนี้เนาะอืมสูตรของอันนั้น่นมาเด้อสีแทงส่วนนี่สูตรของอันนั้นนู่นเนาะ อ่าเฮ้มันมันาหนนาจอมันหน่อยนะกัอ่ะแทงนี้เนาะบ่าจะสื่อเนาะแถงนี้เนาะบ่จะสื่อเด้อไผทีการสร้ามารส่วนไห้เนาะแทงนี้เป็นหยังผุนจังสื้อเพราะว่าแ่งสื่อที่มันดันขึ้นนี่มีมีรายแล้วบวกกับว่าแบบว่าออ้แังว่ามันมีโอกาสที่จะกลับมาพักตัวขาค้างรายก็เลยว่าสื่อแทงนี้ อืมอืมอืมพอ,อก,ก็คือว่ามันมันอาจจะกลับมาพักตู้เลยเลขเลขสื่อแถงนี้นะ,ะวินเดอร์ไหมน,นีดเดอ้อเย้โอเคโอเคโอเคอ่าพักกระคืนบิคอยเลยอ่าโอกาสที่มันจะเป็นแท่งสลับกันยังมีเนาะโอกาสที่มันจะกลับ อ่าอ้าอ่าา,าผ่านคนก็ได้เนาะไพ่บูมันเตกับผ่านคนก็ได้เด้อผ่านคนก็ได้เออตามก็ตามมันสุดส่วนกับส่วนมันสุดเด้อจะยาป อ้าวช่วงต้นๆนี่เนาะเข้าเขามากคุ่มนี่เข้ากลแบบแบบอยากเสียนเนาะมาช่วงล่างๆกับได้เซียไดอ้าววินเดอร์ไหมเออโอเคเนาะทามันลุงอีกแข่งหนึ่งกัมีซทติจักขืนแต่พลังใบอ่าโอเคโอเคอืมทามันขืนอีกเนาะมันขืนอีกมันมันใกล้แทงแทงแทงสีแดงตัวนี้กับมีซทติจักข้นได้อีกแทงหนึง่ง อ่ะกะเบิ่งไปเลยป๋อใกล้ได้บ่อ่าแทงมีโอกาสจะโคผ่านก่อนเนาะบ่ค่อยมั่นใจปานเด๋ยันม,มีโอกาสที่ขึ้นอีกแทงหนึ่งแป็นเป็นเออโอ,อกาสที่มันจะวูบขึ้นก็ยังมีเด้อเพราะว่ามันจูกับเส้นสีแดงแหละจูกับเส้นสีแดงแหละ เตรียมปลายแทงหละก็ะยับจิ๊บๆเนี่ยอะโอเคแทงแทงไปเนาะมันกำลังจะปรับตัวเป็นไซเบี์เนาะไปถามมันเบรกเอาเบรกเอาในกรอบราคาใดกรอบราคาหนึ่งก็มีโอกาสที่จะพักด้านราคาขึ้นเป็นเทนใดเป็นเทนขาลงหรือเป็นเทนขาขึ้นก็ได้เนาะก็มาเบิ่งนกันเลยว่ามันจะเป็นคือขอยเ่าบ่แต่กระเสววนไล่กับากมันจากมันเป็นไซเวย์นะครับมันก็จะปรับตัวเป็นเทนเนาะ เขี้ยวเขี้ยเข้ยวคนเขี un> un ้ยวคนมันเบรกกันแล้วเบรกกันแล้วนะแม่มันอยู่ระดับเดียวกันแหละครับนีแห้งสื่อเขาโน้ตแหงนี้เนาะแห้งสื่อเขาก็เลยว่าอืมอืมอืมการุนกันในหาวิสุทธายเพราะมันพลังใบพลังใบนี่แห่งซื้อเขา นิ่งเลยเนาะอะทะลุแล้วไหมนี่แต่ถามมันขึ้นเที่ยวอีกใหม่หนึ่งเนาะแบบว่าข <uhhh. S 1> ึ unächst, ้นเที่ยวหน่อยๆก็บข้าซาหมาตามทีนเลยเผาประเสริฐดีคอเลยพาประเสริฐไอ้ผ่าไล่ไม่รู้เนี่ยไอ้ผ่านคนก็ได้ผ่านคนก็ได้ไปโบมันแจกกับผ่านคนก็ได้เด้อ ก็บาไว่า,วายโอเคอืมแทงนี้ก็มีซีทิ่จะลุงเนาะมีซีทิ่จะลุงอยู่แต่ถามันขึ้นมันจะบูบขึ้นบัดเดี๋ยวเลยเด้ไม่นี่นะบูบขืบนปเดี๋ยว,ยวนะมาเบิ่งกันว่ามันจะปรับตัวเป็นเทีดหรือจะปรับตัวเป็นไซเวถ้ถามันขินเคียวกัมันอาจจะปรับตัวเป็นไซเบ่ยอ่ะอเฮ

เออแทนแทนแทนตรงลงแดงนใหม่นิดน,น้อแต่แต่ก็มีความเสี่ยงายแบบนี้นะมีความเสี่ยงายมันมันเป็นทางรายการเป็นเป็นแท่งในน้อยเลยแหละนะจบทางแล้วจบทาง <c oughs> อ่านอกมันขึ้นนี่นอกบานนี้นาอถ้ามันขึ้นแปลว่าแทงยิ่งใหญ่เลยนะพอกาจะมีโอกาสจีจับลุงแดงหลเนอกเพราะว่ามันสามแทงแล้วนะเข้าตรงสวนสดูได้ <c oughs> อ้าสวนเด้อแดงไหมนี่ให <c oughs> ้คิดต่างกัสามามาผ่านหรือว่าสวนก็ได้เด้อกต่บ่ว่ากัน มาเป็นหไหมเน่ยเด้อมันมันย,ยั่วยๆนะอืมกาฟคนข้างยิงเลยแหละโอเคอ่าลงแดงแล้วเนาะอาวิานเด้อแมนเด้อวินเด้ออ่าขวายาวนิดหนึ่งเนาะเออขวอาอยาวานิดหนึ่งทุกคนที่เข้ามานี่ทุกคนที่เข้ามานี่ บมจำเป็นตรงตามหมดจำเป็นตรงตามทีดยไงก็ได้เงืนเงินเงืนก็เงินของพวกเจ้าเองนะผมเมนเงินของรีดเลยนะแล้วก็ลีดเดอร์กับบุด้บังขับบุด้บังขับผห็นจ้ามาไลยมาลุเข้าบุด้บังขับไต่ไมีจะ่ว่าเข้าเป็นผู้ทีซีแน่ซีน้ำสื่อเงินพวกเจ้าอยู่ที่พวกเจ้าจะตัดสินใจว่าพวกเจ้าจะออกออเดรนในตัวนั้นบ่ขอเป็นผู้เป็นเพียงผู้ทีซีแน่เท่านั้น สีเนคคาำนะนําำหรือว่าให้ให้คํำแนะนนพวผเจะสืส่อๆแล้วกะ็อธิบายสวยอธิบายวิเคราะห์ไปนำํำให้พวกเจ้าหันได้คุณคินนะนะว่ามันเป็นวใไแนวใดแล้วกะ็ควรออกออเดอร์แบบใดนะแบบนี้เงืนก็อยู่ที่พวกเจ้าตัดสินใจเองโอเคบอกแบนี้อ่าขั้นลีดเดอร์ดขั้นลีเดอร์แปบบว่าวิเคราะห์ผ่านะืปแบบว่าสวา่วนลรกกับมีคนอยากอยากหายให้ลีเดอร์นะบ่เมนจะเห็นนั่น,น,น าก็เป็นเพียงผู <S <S bueno like, uh. okay, oh. ้ซีเน่เน้นะน้ำให้ผู้เจ้าซื้อเงื่อนกับผู้จ้บเงินเน้นเน่นเน้นเห็นบอกขาวบอกเรื่อยๆขาวบอกเรื่อยๆว่าถูกเด้อหันตามใดส่วนใดเด้อเขาวบอกแน่นี่แทงนี้อ้าอยากซื้ออยู่นะพาไปซื้อไปไหนได่ซื้อเนาะสีแทงแดง อันนั้นน์ต้องต้องซื้ออันนั้นต์อ้ออินเลยแล้วแบบนี้นะ <laughs> อืมควรเตียงกัอนอืมลงแล้วโอเอ่ามันบูบลงเนาะโอเคโอเคโอเคมีคนเสียอยู่บ่เนาะมีคนเสียอยู่บ่ อืมแทงนี้เนาะกับเบิ่งไปว่าพสาสังเกตแท็นว่าเ้นซีแดงนี้เนาะมันตัดกับเซนซีฟ้าแล้วนะเนี่ยนุ่มที่มันจะลงก็ยังมีอยู่แต่ถามมันมันเป็นแบบนี้เป็นแทงแบบนี้ก็ะมีโอกาสที่จะขึ้นดังนั้นแทงนี้ควรจะซื้ออีกซื้ออีกวันไดเด้ออืมขึ <c> ้น <oughs> <c oughs> อะกับา <c oughs> โอเคโอเค มันขึ้นมันขึ้นได้อยู่มันขึ้นแล้วมันบูบลงบัดเดียวนะเนี่ยนี่ก็บ,บอกโอเคปันได้อ่าบูบูบูถ้าวิเคราะห์วิเคราะห์ได้อยู่แต่ว่าส่วนล่างๆมันกน็อยากบูบเนาะกะไปที่เขามากกะอารมณ์ให้ได้มีคนบวกกับบอลหรือว่ามีคนลบอยู่มีคนบวกอยู่บนนาะ Nào Đưa đưa Đợi Đưa đưa Tìm đi Nhìn xuống Cả đẩy xa lắp xe đẩy xe đây à Ừ À, cứ vào bên đây này Mình mình xuống bà À Ờ Ờ อากก็ว่าแล้วเด้ว่าตามก็ต้องตามมันสุดสวนก็ต้องสวนให้มันสุดเนาะก็ว่าแน่นี่นะอุคันเฮาได้มันก็สวนได้มันก็สวนโอกาสโอกาสที่เฮาเสียก็หลายโอกาสที่เฮาเสียแฮงหลายส่วนหลายก็อยให้ไว้ใจในตัวเองหั่นแหละเงินก็เงินของตัวเองเด้อืมนี่เะับโอเคา มันคนขางที่จะสวิงเลยเนาะเอาพาพภา,พาประเสริฐมัได้ได้ผ่<ก>านคนก็นได้ผ่านคนก็นได้เด้อเข้ากันมื้อนี้มื้อนี้ก็เฮากับผาตคนขางลายเนาะโอเค